บูครับปีเตอร์ครับ มือนี้มายามบั้งลันครับครับ หมานมาเนาะพี่น้องเนาะ ผลงานชิ้นแรกครับ
นี่อยู่เว้ย
อ้าวโอ้โหครับเข้าวินเลยครับ เหยื่อไส้หมูนะครับ โอ้โห โอ้บ่มีถังใส่เว้ย บ่ได้เตรียมมานี่นี่สอบนี่ นี่มาเบิ่งนี่
ถึงกลับมั้ย
นี่เอาไปครับ ไปดูอันต่อไปกันนะครับ พานเดียวครับมือนี่พานเดียวเพิ่นมาหาอยู่หากินครับ เป็นไงเนาะบังแรกเพิ่นว่าเพิ่นเข้าครับ บังที่สองครับ
รถบ้างนี่
บ่มีครับ
เป็นยังไงบ้าง
มาเบิ่งบังที่สามของเราครับ
ตัวนึงครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว
เขาตัวนึง
อ้าวโอ้ได้อีกแล้วครับ
เฮ้ยยัง
เดี๋ยวจะมาเทเบิ่งน้ำกันครับ เป็นไงเนาะบางนี่เนาะ
หาย เขา สองตัวหรือมั้ง
ไปเบิ่ง อันต่อไปครับ อันต่อไปกันครับ
หาย
น่าจะเข้าอยู่ป่ะ
โอ้
โอ้มิดครับ
เบาอยู่ เบาอยู่เว้ย
ได้บ่
ได้อยู่
อ้าวมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามเมืองน้ำกันครับ ผลงาน ในสำใดเนาะครับ โอ้ย เนื้อมือนี่ใส่เป็นใส่หมูครับพอดีเมื่อวานมี ขาหมูก็เลยได้ ใส่หมูมาใส่ครับ โอ้ตายตายครับตาย ผลงานจะเป็นยังไง
โอ้ยมึงต้องเจาะท้ายตูดมันนี่เออเจาะอยู่
เออดูครับ โอ้โห ดูตัวนี้ครับ
ในการในการในการ
ใสสวยงามเลยครับ
โอ้ยเขาดิบังเดียวนี่บ่ สาม ใส่ฝีมือแล้วก็บ่เขาเนาะ
โอ้โห
โอ้ ย
หาวเหลือเกินครับ
โอ้ย
ว้ายออกแล้ว
งามอยู่
พอดีขนาดนี้ ว้าย
เอาคู่ดำพุ่นทางดำ
หมูเอ็มวานนี่เด้
ฮะ
เอ้หมูวานนี่เด้
อันนี้เนี่ยแย่นั่นนั่นกูนั่นนะเนี่ยเสียบพันเบ็ดนั่นนะ
อันกับไหนแล้วเนาะจะเขียนไม้ไผ่
โอ้ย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 มันใหญ่ขนาดนั้นบ่มันเอาไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
ไปเดี๋ยวกันเบิด
เอาถุงไปเทกับแม่ไปกิน โอ้ยถุงใหญ่
พูดพูดนี่
ถุงยางให้ยืมอยู่มีถุงยางให้ยืมอยู่
บนแล้วมันแล้วนี่เอาบักนาว